Rocky Top, you'll always be home sweet home. I have like a bag. I know my bag.
All about country music แล้วผมก็จะเดินเข้าไป ผมเห็นหลายๆคนแบบว่าใส่แต่งตัวคล้ายๆกับ country เฮ้ยแต่ผมรัก country นะ อันนี้เป็น first floor ตอนนี้อยู่ที่ first floor นะครับผม แล้วก็ผมได้ ticket มาเรียบร้อยแล้ว จะ start ที่ third floor แล้วก็จะลงมาข้างล่างมาที่ second floor แบบนี้เนาะ ticket หนึ่งที่เห็น ยี่สิบสี่ แต่ว่าพอดีผมมี student ไอ ดี ก็เลยอ่า get some discount ได้ประมาณได้ได้ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ แล้วก็ได้ ticket มาแล้วอ่าที่นี่เป็นที่ซื้อ ticket แล้วก็ทางนี้เป็นทางเข้า จะบอกว่ามันมีจริงๆแล้วมันมีอ่าอีเวนต์เรื่อยๆนะครับผม ซึ่งอ่าส่วนมากก็จะจัดที่ที่ theater ที่อยู่ข้างหน้านี้ Ford Theater
But you're also limiting yourself to a drink.
ผมต้องไปแล้วแหละออกมาข้างนอกแล้ว อ่า ตึกอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็จะไปหาอะไรกินตอนแรก เพื่อนๆบอกว่าอยากจะไปกิน Thai food แต่ว่าต้องขับรถไป แต่พอดีเราได้ที่ได้ที่จอดรถดีแล้วก็เลยคิดว่า เดี๋ยวจะเดินไปหาอะไรกินอย่างอื่นแทนนะ ตอนนี้ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอยู่ที่downtown เลยที่ผมที่ผมเคยดูภาพดูในวิดีโอทาง YouTube มา มันเป็นที่ค่อนข้างเงียบนะครับ แต่มาถึงเฮ้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเว้ยเป็นที่ perfect มาก ว้าว ว้าวมันสวยจริงๆนะเดี๋ยวผมมาดูข้างหน้าดีกว่า ข้างล่างผมคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันมีงาน festival สักอย่างวันนี้เป็นวันที่ Saturday or Sunday Saturday เป็นวันเสาร์นะครับผม ข้างหน้าเป็น downtown ข้างหลังเขาถ่ายงาน pre wedding เห็นไหมเราต้องเดินไปเฮ้ยหน้าแม่งใหญ่มาก มืดมากเลยไปเลย เฮ้ยผมเห็นสาวคันทรี เฮ้ยจะ สังเกตที่บูธสังเกตที่บูธร้านส่วนมากเป็นอย่างนี้ทางเข้า แล้วก็จะมีนักดนตรีเล่นหันหลัง แล้วก็ร้านก็อยู่ข้างในคนก็จะมองมองมาข้างนอก รถม้าสุดยอดไปเลย ถนนเส้นนี้ยาวไป ร้านร้านอาหารร้านเหล้าบาร์ทั้งนั้น ยา ผมว่าเป็นที่ perfect rockstar มากอากาศดีมากนะครับ ร้านก็เยอะมาก คือถ้าเกิดไม่กินเหล้าอ่ะ ไม่กินเบียร์ไม่ก็ไม่กินเหล้ากินเบียร์ มาก็คงจะงงเหมือนกัน แต่ว่า ร้านของกินก็เยอะเหมือนกันนะนะ มีบาร์อยู่ข้างหลัง มีชั้นสองด้วย ชั้นสามไม่รู้ขึ้นไปได้เปล่าไม่ได้อ่านมากไปกว่านั้นมีเวทีตรงนี้เอ๊ะอันนี้เป็นร้านอันดับหนึ่งเลยครับที่ Yelp คนรีวิว recommend มากที่สุดในละแวกนี้ ในละแวกนี้ อย่างนั้นแหละเราก็ตามสูตรต้องสั่งให้เยอะกว่าเพื่อนไว้ก่อน จะบอกว่าวิธีการก็คือเข้ามาที่ร้านต่อแถว รับเมนู รับเมนูก่อน แล้วก็ต่อแถว แล้วก็สั่งอาหารพอสั่งอาหารเสร็จเขาก็จะได้หมายเลขแบบนี้มา แล้วก็ไปตั้งบนโต๊ะ แล้วพนักงานเขาก็จะเดินเดินในทั่วร้าน พอเห็นเลขที่ใช่เขาก็มาวางนะครับ ก็เป็นราคาไม่แพงมาก ไม่ต้องอะไรมากมั้งเป็นถนนหนึ่งแล้วก็ถนนสองสามสี่ขึ้นไปอย่างนั้น ถนนหนึ่งเห็นไหมเป็นวอร์ดเวย์ร้านอยู่นี่แถวเท้าอยู่นั้นเห็นป่ะว้าวซูมก่อนจอเลยข้างหน้าผมข้างหน้ามี stadium ข้างหน้าด้วยมี stadium ข้างหน้า no เนี่ยมี stadium ข้างหน้าเห็นป่ะแล้วก็มีริเวอร์ตรงนี้ผมไม่รู้เขาเรียกว่าแม่น้ำอะไร แล้วก็มีเรืออยู่ข้างหลัง
Looking swell, darling. I can tell, darling. You're still growing, you're still growing, you're still growing strong.
คนเยอะมากแล้วผมจะบอกว่า ตอนนี้มันเดือน October ปลายปลายเดือน October นะครับผม อากาศแบบว่าสุดยอด ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเป็นเดือนอื่นจะเป็นยังไง ไม่ทราบเหมือนกัน จะหนาวขนาดไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าจะร้อนมากกว่านี้ขนาดไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าโคตรอากาศนี้มัน perfect rock star แต่เมื่อวานหนาวกว่านี้ บอกเฉยๆนะเผื่ออยากรู้ <laughs> เฮ้ย the best ผมว่ามีแต่คนท่องเที่ยว มีแต่คนท่องเที่ยว แล้วเขาคงไม่มองผมแปลกเพราะว่า ผมก็เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกัน ผมจอดรถอยู่ข้างหน้า มาแล้ว เรียกชื่อว่าอะไร ผมไม่พูดด้วยเดี๋ยวเรียกผิด เดี๋ยวมันจะฮา แต่ว่าหนึ่งที่ผมเห็น ที่ผมเคย ดูใน ในวิดีโอครับมันมันมันมีความรู้สึกว่ามันน่าจะใหญ่กว่านี้ แต่มันก็ใหญ่ประมาณนี้แหละ ชับเอ้ย ไม่ใช่ตึกนั้น ฮึบ นี่เห็นไหมเดี๋ยวผมผมเดินเข้าไปดูข้างในกันนะผมว่าวันนี้เขาน่าจะมี งานเลี้ยงกันนะ ผมไม่รู้ผมจะเข้าไปได้หรือเปล่า คล้ายๆวัด <laughs> ปิด เอ้ย ไม่ได้ปิด เปิดอยู่แต่ว่าเขามีอีเวนต์ก็เลยเข้าไปไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้กะจะเข้าอยู่แล้วอะเพราะตอนนี้มันเย็นแล้วแล้วก็เป็นต้องมีที่ไปอีกหลายที่ เพราะพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นแต่เช้าเลยนะ ไม่ได้อยู่ที่นี่ ออกไปที่ที่ไหนผมจะบอกอีกทีละกัน Mammoth Cave something แต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีอะไรต่อ แป๊บหนึ่ง เดินให้เยอะเข้าไว้ จะได้ เกิดอาการ healthy เกี่ยวไหม จริงไม่เกี่ยวนะ ปัญหาคือ ที่จอดรถมันไกล แล้วก็ ไม่รู้จักที่ ช่วงหลังนี้ก็เลย เดินเยอะ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย ผมจะมาที่นี่ เห็นแหลมๆไหม เป็น capital state ของ Tennessee ของ Tennessee ที่นี่มันอยู่ที่ Nashville เดินจนแห้ง แล้วก็มาถึง ข้างหน้าอ้าฮะ กำลัง sun กำลังจะเซต งงไหม กำลังคุณกำลังจะ going down ผมก็กำลังจะไปถ่ายรูป เดี๋ยวได้ดูนี่ดูนี่ ตะแดน ผมจะเป็นตรงนั้นอะไรที่เท่ เท่ๆ มันจะเป็นตึกที่ สวยมากนะครับผม เอ้ยหมายถึงว่าคนที่อยู่ตึกคงจะเป็นวิวที่สวยมาก ถ้าเกิด ไอ้ตึกพวกเนี้ย ไอ้ตึกพวกนี้กับไอ้ตึกพวกเนี้ย หายไปอย่างต้องรวดเร็ว อย่างต้องรวดเร็วเลย เพราะว่าต้องไป ทำอะไรต่อ ก่อนที่มันมืดมืด On you uh, you already in your
Wow, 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 it's N B A.
It's off. What are you doing
I'm shorting you.
right now?
Yeah.
Uh,
This is Tennessee State <laughs> and the capital of Nashville. Welcome to Nashville. This is all.
This is old.
This is my honey.
Now we are driving to
Can you say hello to me?
Hi.
Hey. Look, this is Shelby Park. Do you like it? How do you like it? Tell me you like it. Yeah, you like it. Ma, look, Shelby Park is here. And look, this is our driver, handsome driver.
Oh my, this is wrong. This is wrong spot. Hi.
好，对的，好棒。
我爱你。
我也爱你。
我
天呐，这样
This car, look at the car, it's B M W, right?
Right.
B M W M five.
No.
This is, is enough. I will, I will
Yeah, enough, enough. Yeah, enough.
enough, right? Enough. So 你满足了吗？
Bad. This is bad production.
你 say you say 满足。
Mansu.
Good. Look.
No, <laughs> you don't need to say anything. Keep, keep it. Uh, yeah, keep it real. Keep it real. You don't need to say anything. What do you do?
I'm uh, zoom in your mouth and uh,
Your mouth? My mouth?
your mouth and your your nose,
No, I mean, um, you,
your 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 nose hole.
my, you know the home nose hole.
Yeah.
Okay, let's see. We gonna we got almost almost getting there. มีอยู่ที่ที่ที่เส้นบรอดเวย์อีกครั้งหนึ่งมันตอนนี้มันทุ่มหนึ่งแล้วแล้วเพื่อนๆผมเขามีความรู้สึกว่าเหนื่อยมากแต่ว่าผมยังไหวอยู่แต่ว่าเพื่อนผมเหนื่อยผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวคงจะกลับไปที่โรงแรมนะครับ ตอนนี้ก็ กลับมาที่ตรงบรอดเวย์เส้นบรอดเวย์ไหมข้างหลังเขาหลับหมดแล้ว เห็นปะ ว้าวรถเยอะมากเลยนะอยู่ข้างหน้า เฮ้ยช่วงตื่นตอนเช้า จริงๆแล้วก็อยากจะอยู่ตรงนี้ต่อนะครับแต่ว่า มีเหตุการณ์ที่ต้องกลับเร็ว ก็ คงจะกลับไปที่โรงแรมแล้วก็ถ้าจะหาอะไรกินคงจะหาอะไรกินแถวโรงแรมจริงๆแผนว่าจะกินอาหารไทยแต่ว่า ไม่ทันเดี๋ยวเพื่อพรุ่งนี้มีเวลากินพรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าต้องตื่นแต่เช้าไปที่ Mammoth Cave เป็นยังไงติดตามชมขอโทษด้วยถ้าเกิด เลอะเทอะหรือเรือน เฮ้ยโชคดีเจอกันคลิปหน้าเร็วๆนี้บาย ข้างที่โรงแรมมันมีร้านอาหารไทยเธอมาเจอพอดีเลยก็เลยได้อันนี้มา
那哈尼你吃吗？
ว้าว red curry กินเคอรี่สเต๊ะ
Yeah，有咖喱味啊。
เสือร้องไห้ แล้วก็สั่ง อ่า กะเพราหมูไปอย่างหนึ่ง เดี๋ยวกำลังจะมาแต่ว่าเอาเป็นว่าขอบคุณมากที่ตามชม
辣汤来。
เพิ่มมาเฉยก็อยากจะบอกเฉยไม่ได้อะไรมาก ไม่ได้กินอาหารไทยมานานแล้ววันนี้ก็ลองกิน ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้กินอาหารไทยเต็มๆที่มานานแล้วแต่ว่าไม่กิน
Delicious, I think.
You know that?
It is. You guys need more hot sauce or anything on the side?
Yeah.
จะบอกว่ามันได้อยู่นะ
สวัสดีค่ะ
ได้อยู่แต่ว่ายังไม่ขนาดนั้นแต่ก็พอได้อยู่โอเค